ซื้อเบอร์เกอร์เพิ่นก็สิมาให้เลือกคิวจั่งซี้จ้ะมันก็สิมีภาษาฝรั่งเศสอังกฤษดัตช์มี
You have
French มีสี่ภาษาเนี่ยนะก็จะเลือกจะกิน อะไรก็เลือก
What you want to drink? Hmm?
เลือกเครื่องดื่ม What?
Cola?
And this what? This
Oasis is so.
yummy or not?
No.
No.
You want tea?
Okay, tea. Sweet or not?
Big one, medium,
Medium.
Ice.
Yeah. ถามว่าเอาเครื่องดื่มมันหยังหรือว่าเอาชา เลยบอกว่าใส่น้ำแข็งบ่เย็นบ่ก็เลยว่าแม่นของเราเลือกโคลาปุ๊บแล้วก็เราก็จะมีคิวจั่งซี้จ้ะเราก็ไปยื่นมันก็สิให้
No, it comes with fries.
The sit here.
Yeah,
Okay.
You want fries? Extra fries? I don't know if they come with the burger.
Up to ที่รักจ้ะ
I have one extra.
มากินเฟรนช์ฟรายค่ะแล้วก็เอาเฟรนช์ฟ ราย
Ketchup or mayonnaise?
I don't know which อร่อยอร่อย It's select okay.
Do not have enough.
แล้วก็จ่ายทุกอย่างก็จ่ายด้วยบัตรเครดิต 22.25 ยูโรเนี่ยจ้ะ
You want dessert?
โอเค
Huh? You want dessert or not? Don't know if they have fruit. No, they don't have fruit. You want one or not?
อันนี้เหรอเอาอันนี้ได้ไหม
Oh, I think it's.
ได้ดูอีกอันนี้ได้ยังไงเอ็นแบ็คอันนี้คืออะไร
Huh? You want to try?
วานิลาเอาวานิลานะ
Ah, we can. Ah,
โอเค เนี่ย ซื้อแล้ว ก็ไปรอเอา ปึ๊บ confirm 646
Ja. It's here.
เนี่ย มันจะกดเลือกคิวว่าเราคิวที่เท่าใดเนาะอันที่เราเลือกเพิ่นก็สิสั่งไปเราก็จ่าย จ้ะ แล้วก็รอ โอเค ตามนั้น แล้วก็ไปนั่งรอ